ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ ขอสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่สำคัญ ประจำสัปดาห์ดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ จำนวนทั้งสิ้น หกสิบห้า กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คน ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จำนวน ห้าสิบเอ็ด กิจกรรม และกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ จำนวน สิบสี่ กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันจักรี ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ โดยมีส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสา ร่วมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่สาธารณะ ศาสนสถาน และปล่อยพันธุ์ปลาในแหล่งน้ำ รวมจำนวน สิบแปด กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และเตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบพิธีพลีกรรม และพิธีพุทธาภิเษกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โดยร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จำนวน หก แห่ง ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แก่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าพระลาน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเสมาเมือง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเสมาชัย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดประตูขาว แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยเขามหาชัย และแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยปากนาคราช กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ สนับสนุนชุดปฏิบัติการดับไฟป่า ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าควบคุมสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ป่ารกร้าง และสวนปาล์มของประชาชนบ้านหนองจอก จังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่ป่าบ้านคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเล บ้านปากคลอง จังหวัดกระบี่ การแจกจ่ายน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่ตำบลหนองปรือจังหวัดตรัง จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร พื้นที่ชุมชนและโรงเรียนบ้านท่าใหม่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จำนวน สามหมื่น ลิตร การฟื้นฟูหลังเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส การซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหาย ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว รวมจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หลัง การขับเคลื่อนงานจิตอาสาภาคประชาชน ศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนตำบลท่าบอน ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน และมอบอาหารแห้งให้กับประชาชนผู้ยากไร้ ในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา แผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาประจำสัปดาห์ ห่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ภาคใต้ มีแผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา รวมจำนวน สาม กิจกรรม และการสนับสนุนจุดบริการประชาชน จำนวน สามร้อยสามสิบแปด จุด และด่านชุมชน จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชาสัมพันธ์ ดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรมจิตอาสา ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด โพสต์ ซึ่งมีการนำเสนอเนื้อหา กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จำนวน ห้าสิบ โพสต์ การเทิดทูนสถาบัน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โพสต์ การรายงานสภาพอากาศ จำนวน เก้า โพสต์ และการแพร่ภาพสด ผ่านเพจ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน จำนวน สิบหก กิจกรรม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ ขออนุญาตจบการบรรยายสรุปค่ะ